อีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งเป็นประเด็นหลักในวันนี้ แล้วผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควร เป็นสถานการณ์ในพม่าที่เกี่ยวข้องยึดโยงกับการเมืองไทยกับการเมืองอาเซียน แล้วผมเชื่อได้ว่าเป็นประเด็นถกเถียงที่ชวนคิดชวนคุยกันได้ยาวเลยครับ ก็คือกรณีที่เกิดขึ้นหลังจากอดีตนายกทักษิณมีข่าวความเคลื่อนไหวว่าไปคุยกับผู้แทนกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีท่าทีต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า ขณะเดียวกันก็มีท่าทีจากสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ซึ่งสนิทกับอดีตนายกทักษิณ คุยกับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย มีการร้องขอว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายช่วยทำหน้าที่เป็นตัวกลางช่วยอำนวยความสะดวก ให้สมเด็จฮุนเซนได้เจอกับนางองซานซูจี ที่ ตอนนี้ถูกดำเนินคดีอยู่ เจอแบบวิดีโอคอล video conference ก็ได้ แต่ว่าล่าสุดครับมีความเห็น เสียงตอบรับ ออกมาแล้วจากรัฐบาลทหารพม่านะครับ เป็นการออกมาให้ข้อมูลของซอมินทุนโฆษกรัฐบาลทหารพม่า ที่ระบุว่าคำร้องขอของสมเด็จฮุนเซน ให้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ช่วยอำนวยความสะดวกพบกับนางองซานซูจี ผ่านระบบออนไลน์นั้น ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอำนวยความสะดวกในตอนนี้ครับ ใช้ อาจจะเป็นเหตุผลที่หลายคนบอกว่ารุนแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโฆษกรัฐบาลทหารพม่าบอกว่า ไม่ทำให้ เพราะว่าไม่มีเหตุผล ที่จะทำในตอนนี้ นะครับย้อนความกันเล็กน้อยนะครับ นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่าถูกรัฐประหารโดยพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 หรือกว่า 3 ปีมาแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีหลายข้อหา แล้วก็ลงเอยด้วยการถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 27 ปีโดยศาลทหารนะครับ นับตั้งแต่เธอถูกรัฐประหาร ก็แทบจะไม่เคยปรากฏภาพของเธอออกมาสู่สาธารณะเลยนะครับ เว้นแต่ภาพที่ถูกเผยแพร่ระหว่างที่เธอเดินทางขึ้นมาฟังการพิจารณาคดีของศาลเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงการพบกับนางองซานซูจี โดยเฉพาะกับผู้แทนต่างประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาเคยมีการระบุว่ามีผู้แทนต่างประเทศหนึ่งคน เคยพบกับนางองซานซูจีมาแล้ว ก็คือคุณดอนปรมัตถ์วินัยที่ในตอนนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ที่ระบุว่าได้พบกับนางองซานซูจีเป็นเวลากว่า 1 ชั่วโมง เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2023 อย่างไรก็ตามในระยะหลังเริ่มมีกระแสข่าวเกี่ยวกับสุขภาพของนางองซานซูจีออกมาบ่อยครั้งขึ้นครับ รวมถึงสภาพความเป็นอยู่ภายในเรือนจำจนทำให้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมารัฐบาลทหารพม่าออกมาเปิดเผยว่า ได้ดำเนินมาตรการดูแลนางองซานซูจีที่จำเป็น เนื่องจากอากาศภายในกรุงเนปิดอร์ร้อนจัด ท่ามกลางกระแสข่าวว่าทางการพม่าได้ย้ายการคุมขังเธอออกมาจากเรือนจำเป็นการกักบริเวณที่บ้านพักแทน แต่ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้แน่ชัดว่าเกิดขึ้น จริงหรือไม่ โดยในการให้ข่าวของโฆษกรัฐบาลทหารพม่านอกจาก จะปฏิเสธข้อเรียกร้องของสมเด็จฮุนเซนไม่อำนวยความสะดวก ให้สมเด็จฮุนเซนพบกับนางองซานซูจีแบบออนไลน์แล้วโฆษกรัฐบาลทหารพม่ายังพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งซึ่งเป็นประเด็นที่พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายย้ำกับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชาตามที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ด้วยนะครับโดยโฆษกรัฐบาลทหารพม่ายืนยันว่ากองทัพพม่าจะเดินหน้าจัดการเลือกตั้งไม่ให้เกิดความล้มเหลวและจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้การเลือกตั้งล่าช้าหรือไปกระทบกับกระบวนการในอนาคต ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่ผ่านมาการเลือกตั้งภายใต้รัฐบาลทหารพม่าชุดปัจจุบันถูกเลื่อนมาแล้วหลายครั้งโดยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายก็ยอมรับว่ารัฐบาลทหารพม่าไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ทั่วประเทศเพราะกำลังเผชิญกับแรงต่อต้าน นอกจากเรื่องการปฏิเสธคำขอของสมเด็จฮุนเซน ในการพบนางองซานซูจีแบบออนไลน์เนื่องจากการให้คำมั่นเรื่องของการเลือกตั้งแล้ว โฆษกรัฐบาลทหารพม่ายังระบุถึงกระแสข่าวที่ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรพบกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่กำลังจับอาวุธต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าด้วยแหละครับ โฆษกรัฐบาลทหารพม่าระบุว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มก่อการร้ายที่ทำลายผลประโยชน์แห่งชาติของพม่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ซึ่งก็แน่นอนนะครับคำว่ากลุ่มก่อการร้ายที่โฆษกรัฐบาลทหารพม่าใช้เนี่ยก็เป็นคำที่รัฐบาลทหารพม่าเอ่ยถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่จับอาวุธต่อต้านรัฐบาลทหารพม่านั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับตอนนี้รัฐบาลทหารพม่าบอกปัด คำขอของสมเด็จฮุนเซน แล้วก็บอกปัด เป็นการพูดที่อาจจะดูไม่ค่อยมีเยื่อใยสักเท่าไหร่ต่อกระแสข่าวเรื่องของคุณทักษิณด้วย เอาเข้าจริงเรื่องกระแสข่าวคุณทักษิณ ที่มีกระแสข่าวบอกว่าได้พูดคุยกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่านี่นะครับก็มีความคืบหน้าจากฝั่งรัฐบาลของไทยในวันนี้ด้วยนะครับยังมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับเพราะวันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ได้ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยเช่นกัน โดยในช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าวได้ถามถึงกรณีคุณทักษิณไปเจรจากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อแก้ปัญหาในพม่า คุณสุทินตอบคำถามนี้บอกว่าตนไม่ทราบว่าจริงหรือไม่ แต่หากจริงก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายถือเป็นเรื่องดี การแก้ไขปัญหาในอดีตหลายประเทศที่มีปัญหากันบางครั้งไม่ได้จบระดับไตรภาคีหรือทวิภาคีแต่จะจบด้วยเอกชนหรือคนนอกบางคนไปเป็นตัวกลางคนที่มีบารมีก็อาจจะไปช่วยพูดคุยก็อาจจะจบได้ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงคุณทักษิณอาจจะคิดเช่นนั้น ผู้สื่อข่าวถามต่อครับบอกว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายเนี่ยตกลงแล้วรับทราบด้วยหรือไม่เพราะว่าตามมารยาทการช่วยเจรจาคู่เจรจาก็ต้องเห็นพ้องกันด้วยนะ รัฐมนตรีกลาโหมคุณสุทินคลังแสงบอกว่าผมไม่ทราบ แต่ถ้าคุณทักษิณทำจริงผมเชื่อว่าต้องรู้ทุกระดับ เพราะว่าคุณทักษิณเป็นคนมีบารมีไม่ใช่คนที่ไม่มีบารมีเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีหากคิดจะทำอย่างนั้นคงจะต้องคุยตั้งแต่หัวถึงหางจนจบ เมื่อถามว่าหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าควรเป็นหน้าที่หลักที่รัฐบาลต้องดำเนินการหรือเปล่าคุณสุทินบอกว่าแน่นอนเราก็ทำอยู่แล้วไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่ทำแต่หากจะมีใครมาช่วยเสริมก็ไม่เสียหายอะไรครับ นี่ก็คือท่าทีล่าสุดของคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่ง ในหน่วยงานความมั่นคงที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้โดยตรงแต่ว่าคุณสุทินบอกว่าไม่ทราบ แต่ว่าก็มีการพูดถึงว่าถ้าคนจะมาช่วยกันโดยเฉพาะคุณทักษิณ แก้ปัญหาช่วยกันแก้ปัญหาก็เป็นเรื่องที่น่าจะไปกันได้ เรายังอยู่กับสถานการณ์ในพม่านะครับอย่างที่บอกว่าสถานการณ์ในพม่าเนี่ย WORLD WHY Live พยายามจะหยิบมารายงานให้ทราบถึงความคืบหน้าเป็นประจำทุกวัน ผมคิดว่าอย่างนี้ครับแล้วผมคิดว่าทุกคนที่ติดตามเรามาก็คิดเหมือนกันว่าสถานการณ์ในพม่าเป็นสถานการณ์ต่างประเทศที่จะกระทบกับคนไทยโดยตรงมากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะครับทั้งในบริบทภาพกว้างแบบที่เราว่ากันไปแล้วก็จะพยายามเจาะลึกในพื้นที่สมรภูมิรบเอามาเล่าให้ฟังด้วยอย่างวันนี้เนี่ยเราก็ยัง ไปเน้นที่มาตรการของรัฐบาลทหารพม่าต่อเจ้าหน้าที่รัฐที่ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลทหารพม่าเองกำลังเพิ่มความเข้มงวดและกำลังถูกตั้งข้อสังเกตว่าบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐที่ประจำอยู่ในพื้นที่ต่างๆของรัฐบาลทหารพม่านั้นจะถูกนำมาเป็นกำลังพลต่อสู้กับฝ่ายต่อต้านหรือไม่เมื่อวานนี้เราก็พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็รายงานสถานการณ์ในรัฐยะไข่ที่มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่รัฐที่หนีออกจากเมืองออกจากพื้นที่กลับเข้าพื้นที่ในเมืองซิตเวเมืองเอกของรัฐยะไข่ภายในวันที่ 25 พฤษภาคม เราก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเรียกตัวเจ้าหน้าที่ให้กลับมาแล้วมีการขีดเส้นตายภายในวันที่ 25 พฤษภาคมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการ ดึงเอาเจ้าหน้าที่เหล่านั้นมาเป็นกำลังพลในการป้องกันเมืองไม่ให้เสียเมืองหรือเปล่า วันนี้ก็มีรายงานข่าวในลักษณะคล้ายกันนี้เกิดขึ้นที่รัฐกะเหรี่ยงด้วยนะครับโดยรายงานจากสื่อท้องถิ่นในรัฐกะเหรี่ยงอ้างเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเมืองพะอันระบุว่ารายชื่อของพวกเขา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับถูกนำมาใส่ในรายชื่อถูกเรียกเกณฑ์ทหารด้วยโดยไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้ารายงานระบุว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมารัฐบาลทหารพม่าได้มีคำสั่งมายังทางการท้องถิ่นในรัฐกะเหรี่ยงให้คัดเลือกบุคคลจากเจ้าหน้าที่รัฐท้องถิ่นในสังกัดให้เข้าร่วมฝึกทางการทหารและเป็นทหารเกณฑ์ รายงานระบุต่อไปว่าเมื่อมีคำสั่งดังกล่าวทำให้หัวหน้าหน่วยงานได้คัดเลือกชื่อเจ้าหน้าที่ที่จะถูกส่งไปเป็นทหาร โดยไม่มีการถามความสมัครใจล่วงหน้า เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดเผยว่าศูนย์ข้อมูลข่าวสาร กะเหรี่ยงหรือ KIC เปิดเผยกับสื่อของกะเหรี่ยงซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นนะครับเจ้าหน้าที่คนนี้เปิดเผยว่าเขารับทราบว่ามีการส่งรายชื่อเหล่านี้กลับไปยังรัฐบาลทหารพม่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาและทำให้เจ้าหน้าที่ที่ถูกคัดเลือกไม่พอใจเป็นอย่างมากส่วนหนึ่งตัดสินใจลาออกบางส่วนก็ใช้วิธีเก็บข้าวของย้ายตัวเองกับครอบครัวออกจากบ้านพักที่ทางการจัดไว้ให้อย่างเงียบๆและไม่ไปทำงานอีกเลย รายงานยังระบุด้วยนะครับว่าบรรดาหัวหน้าสำนักงานยังได้เสนอเงินอุดหนุนให้กับเจ้าหน้าที่ที่ยินยอมไปเป็นทหารรวมถึงจะขึ้นเงินเดือนให้เพิ่มเติมด้วยโดยสถานการณ์ที่รัฐกะเหรี่ยงในตอนนี้ยังมีรายงานการสู้รบระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง KNU ในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาะกะเร็กซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนื่องจากเป็นเส้นทางที่จะต่อมายังเมืองเมียวดีเมืองการค้าชายแดนที่สำคัญที่สุดที่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของไทย แม้ตอนนี้ที่เมืองเกาะกะเร็กอยู่ในการควบคุมของฝ่ายกองทัพพม่าแต่ก็มีรายงานครับว่ารัฐบาลทหารพม่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่หนีการสู้รบออกจากพื้นที่กลับมาประจำการเหมือนเดิมเช่นกันแต่ก็มีจำนวนหนึ่งเลือกที่จะไม่กลับไปทำงานให้กับรัฐบาลทหารพม่า ใช้วิธีตัดการสื่อสารกับนายจ้างก็คือหัวหน้างานหรือไม่ก็ยื่นใบลาออกอย่างเป็นทางการไปเลยครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.